สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Nutreeya Chanel นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะคะนี่ทำกินเองง่ายๆที่บ้านแบบนี้เลยนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาหมักหมูนะคะที่เราจะเตรียมไว้ทำก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ทั้งหมูสับและหมูชิ้นนะคะหมูสับนี่นะคะก็ประมาณ สี่ร้อยกรัมนะคะ แล้วก็หมูชิ้นนี่ก็ประมาณ สองร้อยกรัมนะคะ เราก็หมักนะคะด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมักนะคะ เพื่อที่จะให้หมูนะคะ มันเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็มีความนุ่มนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีหมูสับนะคะ ที่เราหมักไว้นะคะ แล้วก็หมูชิ้นที่เราหมักไว้นะคะ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ กระเทียมพริกไทยนะคะ ที่เราตำไว้ แล้วก็ซุปหมูก้อนนะคะ หัวไชเท้าอ่าอันนี้คือคะน้านะคะ ที่เราจะไว้ลวกกินกับเส้นนะคะ ต้นหอมผักชี แล้วก็เส้นหมี่เหลืองนะคะบะหมี่ไข่นะคะหนึ่งห่อนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แบบนี้ก็ใส่หมูชิ้นนะคะ ที่เราหมักไว้นะคะ ลงไปได้เลย แล้วก็หมูสับนะคะ อันนี้เราก็ทำเป็นชิ้นๆคำๆเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ถ้าไม่ชอบนะคะ แบบเป็นก้อนๆแบบนี้ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ คนให้มันเป็นหมูสับที่มันละเอียดกว่านี้นะคะ เหมือนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาทำนะคะ แต่นี้เราทำเป็นคำๆเลยนะคะ สะดวกนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ต้มให้หมูสุกนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ ซุปหมูก้อนนะคะ ลงไปนะคะ ตามด้วยหัวไชเท้านะคะ อันนี้หนึ่งหัวนะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะใส่น้ำกระเทียมดองนะคะอ่าสักหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำตาลกรวดนะคะอ่าเราก็ใส่ไปสองก้อนนะคะ น้ำตาลกรวดนี่ถุงใหญ่นี่เราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ใช้ได้หลายครั้งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ลงไปอ่าประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ที่เราตำลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ อีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้หมูกับหัวไชเท้านะคะอ่ามันมีความหวานนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ได้แล้วนะคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ นี่ อันนี้เราก็มาลวกเส้นกันเลยนะคะ อันนี้ลวกให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะกินไม่ใส่ผักนะคะ ลูกสาวนี่กินหมี่เหลืองนะคะ ใส่วุ้นเส้นนะคะ เขากินเส้นผสมกันนะคะ นี่เราก็จะทำให้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหมูสับหมูชิ้นนะคะนี่แบบนี้ของเด็กนะคะ อันนี้นะคะก็มาของคนโตเราแล้วนะคะ นี่ก็มีเหลืองสองก้อนนะคะ แล้วก็คะน้านะคะ ที่เราใส่ไปเราก็นำมาลวกได้เลยนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ เราก็มาทำเตรียมทำต้มยำนะคะ เราก็ใส่พริกป่นนะคะ ก็ประมาณครึ่งช้อน ถั่วป่นนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลานะคะ ครึ่งช้อน น้ำตาลครึ่งช้อนนะคะ มะนาวนะคะสามซีกนะคะนี่ใส่แบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแดงนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มสีสันนะคะ แต่นี้เด็กๆไม่กินนะคะ เราก็เลยไม่ซื้อมานะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณเลยนะคะนี่ต้นหอมผักชีนะคะ เราก็ใส่ลงไปได้เลย แล้วเราก็มาตักน้ำซุปนะคะใส่ลงไปผสมกันแบบนี้ได้เลยนะคะพอดีนะคะกระเทียมเจียวนะคะ เด็กๆนะคะ ไม่กินนะคะ เราก็เลยไม่ใส่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่มีกระเทียมเจียวนะคะ แต่ถ้าใครชอบก็ใส่กระเทียมเจียวด้วยก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะนี่เราก็มานำนำมาคนกันนะคะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ แบบนี้เลย น่าทานไหมคะ ชิมรสชาตินะคะ ตามชอบนะคะ ปรุงตามเลยจะหอมกลิ่นมะนาวมากเลยนะคะ นี่แล้วเราก็เทราดลงไปนะคะ นี่ราดลงไปแบบนี้เลย เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ นี่น่าทานมากเลยค่ะ ไปลองทำทานกันดูนะคะทำไม่ยากเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ถูกใจคลิปนี้นะคะ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ นี่นะคะ ไปลองทำทานดูนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูนะคะ โบราณนะคะทำกินเองง่ายๆที่บ้านนะคะ อร่อยถูกใจแน่นอนนะคะ